จะเป็นยังไงเมื่อโลก Free Fire ใกล้ถึงคาอวสาน ตอนนี้มีเหล่าซอมบี้พยายามจะบุกโลก Free Fire สิ่งที่ผมต้องทำก็คือการเอาชีวิตรอด
วิ่งดิครับรออะไรอ่ะเฮ้ย ผีมันเยอะเกินทุกคนเฮ้ย เอ้า ซอมบี้ อันอันนี้เอาเฮ้ย
Nope.
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ไปละหายตัวเอ้า อะไรครับเนี่ย พี่โดดข้ามเหล็กแล้วแบบซอมบี้มันมองพี่ไม่เห็นนะครับ
Wow.
อะไรวะ โอ้ยผีมันก็น่าจะใส่วงใส่แว่นบ้างนะบางทีอ่ะ เฮ้ยมันหาพี่ไม่เจอได้ไงวะทุกคนดูดิ โอ้แต่คือแบบว่าซอมบี้เยอะมากครับผม
Okay.
ขอโชว์บูหน่อยละกันขอเป็นแบบว่าพระเอกในหนังอ่ะ
มาเลยซอมบี้
เอ้ยหัวแตกหนึ่ง
Double kill Triple kill Triple kill
อะไรวะ ดูดิครับน้องๆคือแบบว่าตอนนี้โลกของพี่นะครับแบบโลกของ Free Fire เราอะกำลังถูกโจมตีด้วยสไวรัสตุ้ยไวรัสซอมบี้ครับผม เฮ้ย น่ากลัวมากทุกคน แต่ดูเหมือนว่าแบบ มันก็คงจะตามในหนังอะครับผมซอมบี้มันไม่มีสมองเว้ย
Okay.
เฮ้ย คือแบบพี่อยู่บนรถนะครับมันแบบมันปีนมาหาพี่ไม่เป็นนะครับน้องๆคิดเอาละกันเอาแล้วฝั่งนั้นมันทำอะไรกันวะน่ะอืมเดินชนกันละเจริญพรนะเอาเอาลูกนี้ไปกินหน่อยละกันเอาน้อยหนาไปกิน
โอ้โห เกิดเป็นโกโก้คัน
พี่รู้สึกว่าซอมบี้ที่นี่มันโง่เกินไปครับทุกคนคือแบบว่า พี่กะจะมาแบบอัดคลิปเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แบบสุดโหดอะไรเงี้ยแต่ดูดิครับน้องๆคือแบบมันโง่เกินนะครับทุกคน
Nope.
เดินมาเดินมาเดินมาเดี๋ยวจะพาไปเอานมโรงเรียน สมองซาบมองไม่เคยมีเลยครับโอ้ย ซอมบี้อะไรวะมันมันโง่จังวะทุกคน อ่าไหนไหนไหนลองกัดเราดิ ว้ายอุ้ยโดนกัดแม่งเอ้ย โอ้โหมันกัดได้นะมันกัดได้นะมันกัดได้นะแบบนี้ต้องยิงทิ้งครับผมเฮ้ยอันตรายนะครับผมมันกัดพี่นะเมื่อกี้พี่นึกว่ามันจะไม่กัดพี่นะ แน่นอนครับผมการเอาชีวิตรอดคนเดียวมันย่อมลำบากครับผม
Okay.
เดี๋ยวพี่จะเอาแก๊งโจ๊กเกอร์ Free Fire ในตำนานอะมาเป็นตัวช่วยพี่เว้ย จัดไป โอเคครับผมน้องๆตอนนี้แก๊งโจ๊กเกอร์ก็ได้มาอยู่ข้างพี่นะครับทุกคนดูดิเฮ้ย อย่างเท่ คือแบบฝูงซอมบี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนพี่ก็ไม่กลัวครับอืม ดูนะเขาจะช่วยพี่ยิงนะครับอ่ะยิงซอมบี้ดิยิงนี่เพื่อน เป็นไง เฮ้ยมันจะโจมตีพี่ไอ้ตัวนี้จะโจมตีพี่
Nope.
โอ้โหด้วยไง เป็นไง safety first อ่ะ เอ้ยมันไม่ยิงวะ เออยิงดิ แก๊งโจ๊กเกอร์ต้องช่วยพี่นะครับผมโอ้โหดูดิหูแล้วแบบเฮ้ยไอหมวกเอฟเราเดินอย่าง act อะมีมีบริการคุ้มกันนะทุกคนเดิน act จัดอะ พี่ต้องยิงเปิดไปก่อนนัดหนึ่งนะครับผม
Okay.
อืม คือแบบว่า แก๊งแก๊งโจ๊กเกอร์มันก็แบบ สมองสมองมันก็คงจะไม่ไม่ไม่ดีละมั้งไม่รู้ว่าใครจะมาโจมตีพี่อะ ยิงมาดิเพื่อนเออเป็นไงทุกคน อย่างเจ๋งอะทุกคนโอ้โหบริการส่วนตัวครับน้องๆ โอ้โหดูดิ ดูดิครับทุกคนถ้าพี่ไม่ยิงมันก็จะไม่ยิงนะครับอืมสมองหรือเม็ดถั่วลิสงวะ อืมเจริญพรละอืมโดนกัดตายทุกคน เฮ้ยบริการมันลืมกินปลามาหรือเปล่าวะอ่ะต้องต้องยิงให้มันก่อนนะนัดนึงอ่ะ อืม โอ้ สมอง เฮ้ย มีบริการทำไมวะถ้าถ้าจะมาให้มาบอกว่ามันต้องยิงตัวไหนก่อนเนี่ย สาภาพมันนี่เนาะไปละหนีดีกว่าทุกคน
Okay.
ขี่รถหนีดีกว่าทุกผม แต่ดูเหมือนว่ารถพี่จะขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับอีกสองคนก็วิ่งตามมาแล้วกันอุ๊ยขอโทษดีน้องชาย ไปเลยไอ้ซอมบี้ เอารถชนตายไหมทุกคน โอ้โหมันอืดอะครับดูดิมันตายไหมทุกคนดูนะไม่ตายว่ะทุกคน คือแบบซอมบี้อึดจัด <laughs> เฮ้ยข้างหลังมันทำอะไรเนี่ยเต้นบีบอยเหรอ โอ้โหไอ้ไอ้บริการนี่ก็ตามติดจริงๆเลย ออกไปนี่ชนมาเลยครับผม โอ้โหดูดิทุกคนเหมือนในหนังเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูมุมมองในรถนะครับผมเหมือนในหนังแบบหนังซอมบี้บุกโลกอะดูดิทุกคน โหน่ากลัวจริง มาเลยไอ้ซอมบี้เอ้ยอือหืออือหืออือหือโคตรมัน เบียดเออ ตายไหมทุกคนไม่ตาย เฮ้ยโอ้โห อือ ดูดิทุกคน บบ ชนติดชนติดล้อขนาดนี้ยังไม่ตายอะครับดูดิอือ ตายไหม ไม่ตาย ตายไหมล่ะ โอ้โห เอ้ยข้างหลังสีเขียวสีเขียวเพื่อนพี่นี่ว่า เอ้ยมันอยู่บนรถไป ไปตายซะ โอ้โหไม่ตายว่ะทุกคน จะฆ่ามันยังไงดีครับทุกคน ถ้าน้องๆเจอเหตุการณ์แบบพี่เนี่ยน้องๆจะจัดการซอมบี้พวกนี้ยังไงครับผม เฮ้ย รถชนก็ไม่ตายว่ะทุกคนเฮ้ยมันเกินไป เดี๋ยวขอลองปืนนี้หน่อยละกัน
Okay.
นี่ครับผม ตายไหมล่ะปืน Star Wars เออยิงมันเพื่อน มาเลย โอ้โหนัดเดียวอ่ะนัดเดียวหายไปทุกคนปืน Star Wars ครับผม อ๋อโหปืนนี้มันจริง งั้นเรามาลองปืนอวกาศเออโอ้โหซอมบี้ลอยเฮ้ยซอมบี้บินได้ ต้องยิงกับคนเยอะๆอืมบินได้ เออ แต่ปืนนี้เหมือนมันจะทำอะไรไม่ได้นะครับผมมันไม่ตายนะครับ
Nope.
โอ้โหจังๆดูดิครับน้องๆคือแบบว่าพี่ยิงไปเท่าไหร่อะจำนวนมันก็ไม่ลดลงเลยครับเออ ต้องมาเด็ดทีละหัวแบบนี้ละมั้ง
Okay.
เด็ดไปเด็ดไปเพื่อน เออ มามามาเด็ดไปเด็ดไป หายนะวันสิ้นโลกของ Free Fire มันก็มีอยู่จริงนะครับทุกคนเออแบบถ้าวันหนึ่งเชื้อไวรัสมันระบาดขึ้นมาพี่ว่าเราก็ต้องออกมาบู๊แบบนี้แหละเออ แต่ที่บ้านมีแต่หนังกระติกอะไม่มีปืนนะดิ พี่ว่าเราไปหาที่ปลอดภัยดีกว่าทุกคน พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่สูงๆอะครับผมเหมือนเดิมเลย เออเหมือนตอนน้ำท่วมอะต้องไปหาที่สูงครับผม
Okay.
แต่ทำไมรถมันขับยากจังวะ เฮ้ยทุกคนพี่มีปัญหาว่ะรถพี่เสียว่ะทุกคนเฮ้ยแล้วดูซอมบี้ครับผม คือแบบว่าแบบมันมีทุกที่ในแมปเลยครับทุกคน พี่จะเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ได้ยังไงวะ โอ้โห เฮ้ย ด้านหน้าจะเป็นน้องโมโคหรือเปล่า น้องสาวโอ้โหเอาอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ้าหนูไม่มีตังค์กินข้าว เฮ้ยทุกคนเราจะรอดไปจากที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วบอดี้การ์ดก็ไม่คุ้มกันเลยครับ เอ้ยต้องให้สอน
Nope.
แต่ไม่ต้องห่วงกันทุกคนคือตอนนี้พี่ต้องพาน้องโมโคน้องโมโคของพี่เนี่ยหนีไปจากที่นี่ให้ได้ครับผม
Okay.
เฮ้ยระวังโดนแดกน้อง หลบเลยหลบเลยหลบเลยพี่เองไอตัวนี้พี่เองเอาเฮ้ย ไม่มือลั่นไม่ มันทำแฟนพี่ตาย ไอผีบ้า โอ้ โอ้จะยิงผีน้องโมโคมันมาบังอะครับดังแตกตายเลยอะ โอ้ เออยิงไป ยังจบเลยอ่ะ <laughs> ตายแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นน้องๆเนี่ยจะเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ยังไงครับผม ร่วมพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยถ้าใครชอบก็ชูกระปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลย ฝากกดแชร์ไม่ได้รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ